รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จมีรอยโรยผงตะไบทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เส้นด้ายนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะจะมีตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวเลยแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักนะคะ ด้านหลังมีรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ มีรอยตะไปแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อชุบรักนะคะ แบบนี้เลยนะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวแบบสวยๆเลยนะคะ มีหน้ามีตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญดวงดีลงยาสีน้ำเงินนะคะ เหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลาลงยาสีน้ำเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ เหรียญเสือหัวขาดหลวงพ่อไฉนนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ องค์นี้เนื้ออัปปาก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ มีค่าปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังหนุมานที่ระลึกสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาที่ระลึกอาฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ หลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อหงนะคะ ศิลามหาเฮงนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ วัดโพสีสะอาด องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญดวงดีนะคะ เหรียญดวงดีหน้ากากสีทองนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อเหมือนคล้ายๆนวะนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระคุณแผนขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักปิดทองนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะเป็นเหรียญดวงดีนะคะเหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลานะคะลงยาสีแดงนะคะหน้าคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพระกิ่งเนื้ออัปปาก้าแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดพระผงนะคะองค์นี้นะคะหน้าสวยๆเลยนะคะเนื้อผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะต่อไปนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะเหมือนพระพุทธชินราชนะคะหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นองค์นี้เลยนะคะอันนี้น้องไม่ทราบชื่อพระนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระสมเด็จนะคะด้านหลังเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะเป็น เหรียญโภคทรัพย์นะคะเหรียญโภคทรัพย์นะคะด้านหลังเป็นชูชกนะคะองค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อไปนะคะที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญเสมานะคะ หลวงปู่โต๊ะปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นน่าจะเป็น รูปหล่อแบบปั๊มนะคะ องค์นี้ไม่ตัดปีกนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีเหมือนตัวยันอักขระเหมือนแบบนี้นะคะ เป็นห้าองค์แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ พระปิดตาวัดรอนจังหวัดพัทลุงปี สองห้าศูนย์เก้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ